สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูตำค่ะพี่น้อง ตำแอปเปิ้ลข้าวโพดกุ้งสดค่ะพี่น้อง เป็นวิธีทำสไตล์หนูสูตรของหนูเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สามารถเอาไปทำกินทำขายทำต่อยอดได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่หวงสูตรค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ลนี่ก็แล้วแต่เฮาเด้อค่ะพี่น้อง มักมากมักน้อย หนูจะเอาสามลูกค่ะ ก็จะมีข้าวโพดค่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้งสดค่ะ สี่ตัวค่ะพี่น้อง แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ถั่วฝักยาว มะนาวทั่วไปนะคะพี่น้อง ของหนูก็จะมีน้ำตาลเคี่ยวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำตาลเคี่ยวใส่กับบักพร้าวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่มีอันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอาน้ำตาลปี๊บทั่วไปก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเอามาตำให้มันหอมซื่อๆ ค่ะพี่น้อง ส่วนบักพริกค่ะพี่น้อง เมนูตำนี่บักพริกหนูจะใส่แค่ลูกเดียวค่ะ เพราะว่าสิบ่เน้นเผ็ดค่ะ สิเฮ็ดคล้ายๆ กึ่งสลัดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะใส่แค่เม็ดเดียว แล้วก็สิบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะ นี่จ้ะ เอาพอบุบๆ ลงไปค่ะ ก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็ใส่ชูรส ใส่ลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึง ส่วนน้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ตายโตนะคะ ผู้ใดบ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้อง อันนี้หนูชอบหนูก็สิใส่ค่ะ บ่จำเป็นว่าต้องใส่ปลาร้าเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปทัพพีหนึ่งพอค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายช้อนหนึ่งค่ะ ทีนี้ละลายม้วนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอละลายเข้ากันแล้วค่ะพี่น้อง เราก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลย บ่เอาขวนเอาหยังออกนะคะพี่น้อง หั่นไว้เลย ค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาว ตามด้วยบักนาวค่ะ เพราะว่ามันสิบ่ส้มอยู่แล้วค่ะพี่น้อง บักนาวหนูก็จะใส่เป็นเปียงสิเลย เฮ็ดให้เบิ่งสดๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้หั่นไว้ บ่ได้อิหยังไว้เลย ใส่จั่งซี้ค่ะ โอ้ย มีดก็บ่คมค่ะพี่น้อง แป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลนี่เฮาก็สับใส่เลยค่ะ สำหรับผู้ใดบ่กินเปลือกด้วยค่ะพี่น้อง ก็บ่ต้องใส่ค่ะ แต่หนูนี่กินเปลือกแอปเปิ้ลนำ เพราะว่าหนูล้างอย่างดีค่ะพี่น้อง ล้างฟอกออกอย่างดี ใส่เบกกิ้งโซดา ใส่อิหยัง เพื่อบ่ให้มันมีสารตกค้างในเปลือกแอปเปิ้ลเนาะค่ะ หนูก็เลยใส่ นี่ค่ะ สับใส่ทั้งสามลูกเลยค่ะ เอาละค่ะ สามลูกแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ ค่ะ ตามด้วยกุ้งสดค่ะ ตำค่ะพี่น้อง ส่วนข้าวโพดนี่ผู้ใดมักเป็นแผ่นเป็นแผ่นให้ใส่ทีหลังสุดเด้อค่ะพี่น้อง แต่หนูมักแบบว่าให้มันเป็นเม็ด ตักขึ้นมาก็สิมีแบบแอปเปิ้ลแน่ เม็ดข้าวโพดแน่สินะคะ น้ำลายหนูแตก เอาละค่ะ เดี๋ยวซิมก่อนจักหน่อยหนึ่ง พี่น้อง ขอซิมอีกค่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ แซ่บอีหลีนี่ค่ะพี่น้อง ง่ายๆเลยค่ะ เอาไปต่อยอดได้เด้อจ้าพี่น้อง เอาไปตำขายได้ ตำกิน ตำอยาก ตำได้ บ่หวงสูตรบ่หยังค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูมาเทใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เอาใจสาวๆค่ะพี่น้อง ตำแอปเปิ้ลข้าวโพดกุ้งสดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สูตรหนูสไตล์หนูนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากกินแบบนี้เฮ็ดได้ค่ะ บ่หวงสูตร เฮ็ดคือหนูทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ แอปเปิ้ลนี่ถ้าอยากให้เปรี้ยวก็เอาแอปเปิ้ลเขียวนะคะพี่น้อง แต่ว่าแอปเปิ้ลแดงนี่ก็แซ่บค่ะ จะอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆค่ะ เฮาก็เพิ่มบักนาวเข้าไปนะคะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ ใส่บักถั่ว ใส่ข้าวโพดเข้าไปค่ะ ส่วนน้ำตาลเคี่ยวค่ะ ผู้ใดบ่มีค่ะพี่น้องก็เอาน้ำตาลปี๊บเฮาธรรมดาทั่วไปก็ได้ค่ะ เพราะว่าเทื่อสิไปเคี่ยวอยู่เสียเวลาเนาะค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักปลาร้าก็บ่ต้องใส่ค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาพี่น้องสุดยอด แซ่บอีหลี แซ่บ หนูซิมแล้วเมื่อกี้ แซ่บค่ะ มันจะมีความนัวๆ ของปลาร้า กลิ่นหอมปลาร้านิดๆ บวกกับแอปเปิ้ลกรอบๆ ค่ะ ข้าวโพดมันๆ ค่ะพี่น้อง วันนี้เอาบักนาวยัดเข้าไปนำค่ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดค่ะ เมนูนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า การันตีเลยค่ะ แซ่บ สำหรับหนูปรุงนี่แซ่บนะคะพี่น้อง ส่วนรสชาติตามใจเจ้าของเด้อค่ะ มักเปรี้ยว มักเค็ม มักหวานจั่งใดใส่ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนของหนูนี่เปรี้ยว เค็ม หวานค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมนูนี้หนูสิบ่เฮ็ดเผ็ด เพราะว่าหนูสิกินเป็นกึ่งสลัดนะคะพี่น้อง กึ่งยำกึ่งสลัด สิบ่เผ็ดคือตำบักหุ่งนะคะ นี่ละจ้ะ ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเป็นหลักเป็นหยังดอกค่ะ เฮ็ดเป็นเมนูตำให้สาวๆ เบิ่งบ้างค่ะ ผู้ใดมักอยากกินลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ใส่บักถั่วฝักยาวนำค่ะ ผู้ใดมีบักถั่วลิสงก็ใส่ลงไปเด้อค่ะพี่น้อง ในน้ำตาลเคี่ยวหนูนะมันสิมีถั่วลิสง มีบักพร้าวอ่อน บักพร้าวขั่วนำค่ะ มันก็สิมีความหอมขึ้นมานำค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ มาจ้า มากินด้วยกันแซ่บๆ จ้า